พี่มานี่พี่มานี่มามามาเอ่ยชื่อให้ผมฟังมาเลยเดี๋ยวผมไปโรงพักกับพี่มา มา เอามา พี่ฝากแชร์เลยครับแชร์เลยมันเล่นผมอีกแล้ว ผมถามว่ามีเหตุอะไรไม่เห็นแจ้งผมอ่ะ ชุดอะไรพี่ เนี่ยมาแล้วครับเนี่ยชุดดำเนี่ยมาเนี่ยดูดูเนี่ยมาเนี่ยสภนะครับสภโนนตาเถนถ้าผมเป็นไรนะครับตรงนี้นะครับโนนตาเถนนะ ดูนะครับ มีการข่มขู่นะครับพี่มีการข่มขู่เอาชายชุดดำมานะครับ เขาเรียกผมนะพี่ไม่ใช่ผมผมทำงานพี่ดูแต่งชุดก่อน ผมทำงานผมหากิน พี่มีเหตุผลว่าพี่คนไทยหรือผมผมคนไทย ไม่ใช่พี่แต่งชุดแล้วพี่มาขู่ผมเออถ้าผมทำผิดกระทืบเลย เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วะตำรวจไทยอ่ะ วันก่อนที่ที่รัฐภูมิจะเอาหิ้วผมไปทิ้งแล้ว พอตัวเองทำผิดไม่ได้เลยอ่ะ เอานะครับพี่เอาวันนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมผมบอกก่อนนะครับตู้ยามโนนตาเถนนะครับแล้ววันนี้งานผมพลาดนะครับเดี๋ยวพวกพี่ช่วยแชร์นะครับพี่ชุดดำวันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรแต่แต่งกายตำรวจนะครับสภ.โนนตาเถนฝากคลิปนี้เป็นหลักฐานแล้วถ้าขึ้นโรงขึ้นศาล มีเจ้าหน้าที่ยศระดับสูงๆอยู่ในนี้หมดเลยนะครับยศสูงๆอยู่ในนี้หมดเลย เนี่ยครับอยู่นี่หมดเลยนะครับสี่ห้านายยศสูงๆหมดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูป้ายทะเบียนด้วยนะครับ อ้าว เพราะผมไม่มั่นใจความปลอดภัยผมแล้ว พี่ช่วยแคปให้ผมหน่อยนะครับ อ่าแคปให้หมดเลยเพราะว่ามีชายชุดดำมาแล้วครับผมไม่มั่นใจ อ่าฝากผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับที่ว่าหน่วยงานสูงๆอ่ะ นี่ครับชายชุดดำนะครับเนี่ยครับมีมากูเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยขึ้นรถไปแล้วขึ้นรถตำรวจไปแล้วนะครับถ้าผมเป็นอะไรนะครับโนนตาเถนนะ ก็พี่เอาชายชุดดำมาทำไมอ่ะ พี่อย่าบอกไม่เห็นนี่คลิปผมไม่ได้ตัดต่อวันที่วันที่เอาวันนี้วันที่ยี่สิบแปด ผมมาหกรอบผมถามเขาแล้วว่ามีเหตุอะไรที่น่าสงสัย